อร่อยมาก อืม อร่อยมาก นี่ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็คือไปเติมน้ำร้อน สวัสดีแม่อบางพลปฏิซิมนะคะ ปลูกเองปรุงเอง วันนี้แม่ก็คือมีเมนูขนมเอามาฝากอีกแล้ว ก็จะเป็นคุกกี้ thumbprint ซึ่งแปลว่ารอยนิ้วมือเนาะแม่ทำการบ้าน ส่งครูเปิ้ลช่อง Apple Kitchen ฝากเพื่อนๆตามไปติดตามช่องของครูเปิ้ลได้เนาะมีเมนูขนมน่ากินทั้งนั้นเลย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำการ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกของแม่เนาะจะได้ไม่พลาดเมนูขนมใหม่ๆด้วยเช่นกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขูดเอาเปลือกมะนาวเนาะ เพราะว่าเปลือกมะนาวจะมีทั้งกลิ่นแล้วก็เดี๋ยวจะมีรสชาติจากน้ำมะนาวด้วยค่ะ แม่ก็คือขูดมาเขาจะยังเป็นเส้นยาวๆอยู่ ก็จะเอาไปสับให้เป็นแหลกละเอียดไปเลยนะ แล้วก็เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ แม่ก็คือใช้เนยสดอุณหภูมิห้อง ใส่ลงไปเนาะ จากนั้นก็คือตามด้วยน้ำตาลทรายใช้ใบพายางเนาะ บี้ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะเปลี่ยนมาใช้เป็นตะกร้อมือที่นี้เนาะ อย่างครูเปิ้ลอะไรงี้ก็คือไม่ได้ใช้ตะกร้อมือเลยนะ ก็คือจะแค่บี้บี้แค่นั้นเองก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ไม่จำเป็นต้องมีตะกร้อมือก็คือใช้ได้เหมือนกันค่ะ อ่าได้แบบนี้เสร็จแล้ว เนยของแม่ก็จะมีการขึ้นฟูเล็กน้อยเนาะ แล้วก็แม่ใส่ไข่แดงลงไป ใส่เปลือกมะนาวที่สับแบบละเอียดแล้วเนาะเพื่อนๆ แล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาเนี่ยค่ะ จะได้ทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติด้วย ใช้ตะกร้อมือเนาะตีให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วแค่ไหนถึงจะใช้ได้เนาะ เราไม่ต้องการการขึ้นฟูมาก เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูว่าแม่เอาแค่ไหนเนี่ยค่ะ ก็คือเอาแค่เนยมีการขึ้นฟูเล็กน้อย แล้วก็สีของเนยก็จะอ่อนลงเนาะ แม่ก็คือปาดขอบอ่างเป็นอันเรียบร้อย แล้วก็จะมาเทแป้งใส่ลงไปเนาะ สามารถใช้ได้ทั้งแป้งเค้กแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ อ่าแม่ก็คือบี้ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีเนาะ ส่วนผสมของแป้งแล้วก็เนยที่เราตีเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เอาแค่พอเขาเข้ากันดีแค่นั้นเนาะ เราจะไม่คนนาน แล้วก็ดูความหนืดของเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ในตอนแรกๆเขาจะยังปั้นไม่ได้เนาะ แม่ก็คือเอาไปเข้าตู้เย็นมาแล้วเนาะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ ถึงจะมาเริ่มต้นปั้นนั่นเอง แล้วก็จะตักขึ้นมาสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สูตรเต็มเนาะก็จะได้อยู่ที่ สามสิบ ก้อนนั่นเอง อ่า นี่ค่ะ ในตอนแรกเนาะเราตักขึ้นมาก่อนเนาะ ไม่งั้นก็คือถ้าเราตักด้วยปั้นด้วยมันก็จะช้าเนาะ ตักขึ้นมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปั้นทีเดียวไปเลยก็จะไวขึ้นนั่นเอง คือเอ่อเราจะไม่ปั้นกลมหนาเนาะ ไม่งั้น ฝ่ามือที่อุ่นๆของเราก็คือจะทำให้เนยละลายทีนี้เนาะ ถ้าเนยละลายเวลาเราเอาไปอบคุกกี้ก็จะแผ่แบน แม่ก็เลยจะแนะนำว่าอ่าตักทีเดียวแล้วก็มาปั้นก้อนกลมทีเดียวเนาะจะไวขึ้นด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะ แม่ใช้ปลายของไม้พายเนาะเราจะมาเจาะรูเพื่อที่จะ ตักซอสใส่ทีหลังอ่าสังเกตว่าแม่มีการเปลี่ยนเนาะเพราะว่าปลายไม้พายของแม่เขาค่อนข้างเล็กก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เนาะทีนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า แป้งติดเนาะสามารถใช้แป้งช่วยเคลือบตรงปลายไม้พายแล้วก็ จิ้มไปแบบนี้ค่ะก็จะไม่ติดละเนาะ อย่าลืมหันไปวอร์มเตาอบรอเนาะอุณหภูมิที่ใช้วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเตาอบแต่ละบ้านด้วยค่ะแม่อบออกมาเรียบร้อยแล้วจะมีเป็นจุดๆบ้างแต่ว่าสังเกต คุกกี้สุกเนาะสังเกตที่ฐานด้านล่างต้องเป็นสีน้ำตาลเนาะคุกกี้ถึงจะสุกดี แม่จะ ตักขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงให้เขาเย็นตัวลงเนาะก่อนที่จะมา ใส่ซอสของเราซึ่งซอสที่เราใช้วันนี้เนาะแม่ใช้เป็นซอสส้มมามาเลดที่เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้า
อ่าอันนี้แม่ก็คือให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นซอสส้มที่แม่ทำเมนูแยมส้มมามาเลดเนี่ยค่ะ ก็จะเหลวนิดนึงแต่คือใช้ได้เนาะแล้วก็อีกซอสหนึ่งที่แม่ทำก็คือ จะเป็นแยมสตรอเบอรี่เนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปกติแยมสตรอเบอรี่ที่แม่ทำเขาจะค่อนข้างข้นเนาะทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็คือไปเติมน้ำร้อนนิดเดียวเนาะแล้วก็มากรองเอาแต่เนื้อแบบนี้นี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาหยอดใส่ หลุมกันเลยค่ะ
เราจะมาหยอดซอสใส่ลงไปเลยเนาะแล้วก็สำหรับความกว้างของหลุมนะคือจะใช้นิ้วหัวแม่โป้งจิ้มทำเป็นหลุมก็ได้เขาก็เลยเรียกคุกกี้ตัวนี้ว่า thumbprint ซึ่งเป็น รอยนิ้วมือ <laughs> เออคล้ายๆเหมือนรอยนิ้วมือประมาณนั้นความกว้างเนาะถ้าเรารู้สึกว่าเขาแคบหรือว่าเล็กเหมือนของแม่แบบเนี้ย สามารถทำเป็นใหญ่กว่านี้ก็ได้เช่นกันเนาะ อ่าแม่ก็คือเนี่ยค่ะซอสส้มซอสส้มจะออกเหลวๆนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ แยมสตรอเบอรี่ของแม่ค่อนข้างจะหนืดกว่าเนาะแต่ว่าคืออร่อยทั้งสองแบบนะเพราะว่าคือเรา homemade อะเนาะมันก็เลยอร่อยกว่าที่ซื้อซื้อเขากินเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาหยอดให้หมดไปเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวจะมาบิให้เพื่อนๆดูค่ะ
เราจะมาชิมทั้งสองแบบอันนี้เป็นส้มมามาเลดค่ะเนาะเพื่อนๆตามไปดูสูตรเก่าได้นะเดี๋ยวแม่แปะลิงก์ไว้ อืม อร่อยมาก อืมหยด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  ต่อกันกับแยมสตรอเบอรี่ค่ะนี่เลย อืมสวยงามมาก เขาค่อนข้างจะข้นเหนียวอันเนี้ยโอเคเลยเนาะ อร่อยคนละแบบ อร่อยมาก
สำหรับสูตรแยมส้มมามาเลดแล้วก็แยมสตรอเบอรี่เนาะเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้สูตรเดี๋ยวแม่ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆรวมถึงเพื่อนๆท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มเรียนทำขนมฟรีกับครูเปิ้ลเนาะเดี๋ยวแม่จะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยถ้าชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆก่อนใครไว้เจอกันกับแม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ